เกษตรทฤษฎีใหม่ พออยู่ พอกิน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง จากการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงทราบถึงปัญหาและความเดือดร้อนของเหล่าพสกนิกรชาวเกษตรกรที่มีอยู่มากมาย จึงได้พระราชทานแนวคิดทฤษฎีใหม่ เพื่อนำไปสู่ความสามารถในการพึ่งตนเองได้ การเกษตรทฤษฎีใหม่จึงได้ถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ณ วัดมงคลชัยพัฒนา จังหวัดสระบุรี และนำมาขยายถ่ายทอดให้เกษตรกรนำไปเป็นแบบอย่าง รวมทั้งชาวบ้านในพื้นที่ห้วยทรายด้วย เกษตรทฤษฎีใหม่ คือการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้กับการทำเกษตร แก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำ เป็นระบบการทำการเกษตรที่มีกิจกรรมผสมผสาน แทนการปลูกอย่างเดียว ปลูกพืชผัก ผลไม้ เลี้ยงสัตว์ เพื่อให้มีรายได้ตลอดปี ความสำคัญของทฤษฎีใหม่ มีถึงสามขั้นตอน ได้แก่ ทฤษฎีใหม่ขั้นต้น เป็นขั้นของการพึ่งพาตนเอง ใช้น้ำกับที่ดินที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพื่อให้เกษตรกรมีอาหารอย่างพอเพียงสำหรับบริโภคภายในครอบครัว โดยแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วน สามสิบ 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 สิบ ได้แก่ หนึ่ง ก่อนอื่นต้องแก้ปัญหาการขาดแคลนน้ำ ขุดสระกักเก็บน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้มีน้ำใช้สม่ำเสมอตลอดปี ในการเพาะปลูก เลี้ยงปลา ไว้กิน ไว้ขาย มีรายได้ สอง ปลูกข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้กินตลอดปี ไม่ต้องซื้อ ลดรายจ่าย ที่เหลือก็เอาไปขาย มีรายได้เพิ่มอีกทาง สาม อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกไม้ผลยืนต้น พืชผัก พืชสมุนไพร พืชสวนครัว ผสมผสานกัน มีผลผลิตไว้กิน ไว้ใช้ และขายได้ตลอดปี สี่ เป็นที่อยู่อาศัย สิบเปอร์เซ็นต์ และทำคอกสัตว์ เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ รวมถึงการทำเรือนเพาะชำ ทำยุ้งฉางเก็บผลผลิตการเกษตรไว้รอขาย นี่ก็เป็นรายได้ หลังจากทำจนได้ผลผลิตดี และพึ่งตนเองได้แล้ว ก็พัฒนาสู่ขั้นตอนทฤษฎีใหม่ขั้นที่สอง เป็นขั้นของการพึ่งพิงอิงกัน คือการรวมกลุ่มกันในชุมชน จัดตั้งสหกรณ์ เกษตรกรร่วมมือกันในด้านการเพาะปลูก การจัดการแหล่งน้ำ นอกจากนั้นยังมีสวัสดิการสำหรับชุมชน เช่น กองทุนเงินกู้ยืม บริการด้านสาธารณสุขและอนามัย กองทุนเพื่อการศึกษา เป็นต้น จึงเป็นการสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกร ทฤษฎีใหม่ขั้นที่สาม เป็นขั้นของความก้าวหน้า สู่ธุรกิจชุมชน เป็นการติดต่อกับแหล่งเงินทุน เช่น ธนาคาร บริษัทเอกชน รวมทั้งองค์กรและมูลนิธิต่างๆ ทำให้มีเงินทุนในการสร้างมูลค่าเพิ่มแก่ผลผลิตการเกษตร ประโยชน์ของการทำเกษตรในรูปแบบเกษตรทฤษฎีใหม่ คือการเลี้ยงตนเองได้ พออยู่ พอกิน ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง และช่วยให้เกิดการพัฒนาทางการเกษตรอย่างยั่งยืน นับเป็นแสงแห่งพระบารมีที่ส่องสว่างกลางใจปวงชนชาวไทย ตราบนิรันดร์ ด้วยความปรารถนาดีจากศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ห้า กอรมน.